สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกนะครับ วันนี้นะครับเรากลับมาพูดถึงเรื่องของ X-23 กันอีกนะครับ เรื่องราวเมื่อวานนั้นทั้งซึ้งทั้งเศร้า ทั้งมันรวมแบบมีทุกรสในเรื่องนี้เลยนะครับ จุดกำเนิดของเขานั้นสนุกมากๆครับ หากใครนั้นยังไม่ได้ดูนะครับ เราจะให้โอกาสท่านกลับไปดูก่อนครับผม สาม สอง หนึ่ง อ้าวถือว่าดูกันแล้วนะครับ ทีนี้เราคงพร้อมมาฟังเรื่องราวของเธอกันต่อแล้วสินะครับ แต่ก่อนหน้านั้นครับรู้หน้าที่กันใช่ไหมครับ เรามาฟังกิจกรรมกันก่อนดีกว่า โดยกิจกรรมของเรานั้น ฉลองครบ สิบ ล้านวิวครับผม เราแจกหนังสือการ์ตูน Deadpool Kill the Marvel Universe เล่มหนึ่งนะครับ กฎกติกาการร่วมสนุกนั้นง่ายนิดเดียวครับผม เพียงให้ผู้ชมนั้นกดแชร์คลิปของเราบน Facebook นะครับ คลิปใดก็ได้ครับผม แต่ได้คลิปมาหนึ่งครั้งนะครับ จะกี่คลิปก็ได้ สิบ คลิปก็มี สิบ ครั้งนะครับ และของรางวัลของเรานั้นจะประกาศในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนั่นเอง และทีนี้นะครับก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วครับที่จะมาฟังเรื่องราวของ X-23 กันต่อครับผม เรื่องราวว่าเธอคนนี้นั้นไปพบกับพ่อของเธอได้ยังไง มาเริ่มฟังเรื่องราวกันเลยดีกว่าครับ ใครคือ X-23 เธอคนนี้นะครับคือร่างโคลนของวูล์ฟเวอรีนที่ถูกสั่งให้มาให้เป็นนักฆ่านะครับ เธอคนนี้นั้นถูกฝึกมาอย่างเข้มข้นครับผม แต่เธอนั้นถูกปฏิบัติราวกับสิ่งของไม่ใช่มนุษย์ และในตอนนี้เองนะครับ เธอได้ถูกจับและกำลังตอบคำถามใครบางคนอยู่ ตอบคำถามมานะ เธอเป็น X-23 หรือเปล่า ไม่ ฉันไม่ใช่ X-23 จากนั้นใครบางคนก็เอารูปรูปหนึ่งให้เธอดูครับผม เธอก็บอกว่าเนี่ย ด็อกเตอร์ซาร่าเคนนี่ แม่ของฉันเอง เรื่องราวนั้นย้อนกลับไปในตอนที่เธอนั้นถูกหลอกใช้ให้ฆ่าแม่ของเธอ เธอเสียใจมาก แม่ได้โปรดอย่าไปนะแม่ อยู่กับหนูสิ ในตอนนี้ดูเหมือนไม่ใช่เวลาที่จะมาเสียใจครับผม ตอนนี้มีบางอย่างกำลังตามล่าเธออยู่ เธอต้องรีบเก็บของและรีบหนีไปซะ ลอร่าของเรานั้นคว้าทุกอย่างที่คว้ามาได้ เธอรีบวิ่งหนีไปทันที และดูเหมือนว่ามีกองกำลังทหารกำลังหนึ่งกำลังล่าเธออยู่ แต่ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะไม่เป็นปัญหากับเธอมากครับ เธอนั้นเป็นนักฆ่าที่ถูกฝึกมาอย่างดี ทหารธรรมดาทำอะไรเธอไม่ได้อยู่แล้ว หลังจากที่เธอจัดการพวกทหารที่ตามล่าเธอมานั้น จู่ๆก็มีธนูพุ่งมาปักตัวเธอ และคนคนนั้นจะไม่ใช่ใครครับผม กิมอร่านั่นเอง X-23 เธอคงไม่คิดจริงๆใช่ไหมว่าเธอจะหนีจากฉันได้ แต่ในจังหวะที่เธอกำลังเสียเปรียบนั้น เธอก็ได้แก้ไขสถานการณ์อย่างรวดเร็วครับ เธอคว้าปืนของกิโมราออกมาแล้วยิงไปที่ภูเขาหิมะ ภูเขาหิมะนั้นถล่มลงมาทับเธอทั้งสองคน ซึ่ง X-23 นั้นก็เคราะห์ดีครับ หนีออกมาได้ครับผม เธอไม่รู้จะไปไหนครับ ที่ที่เดียวที่เธอรู้จักนั้นคือบ้านของป้าเธอ บ้านของเมแกนสาวที่เธอได้ช่วยไว้ แต่ดูเหมือนว่าเมแกนนั้นจะถูกสั่งห้ามไม่ให้พูดเรื่องนี้นะครับ เพราะถ้าเธอพูดเรื่อง X-23 เนี่ย ครอบครัวของเธอนั้นต้องถูกจัดการแน่ๆ เธอมักคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพียงฝัน แต่ในตอนที่ X-23 นั้นมาอยู่ที่นี่ครับ X-23 นั้นก็ได้บอกความจริงให้เธอฟัง จากนั้นนะครับเหตุการณ์ก็ตัดกันมาที่ X-23 นั้นกำลังนั่งตอบคำถามให้ใครบางคนอยู่ และคนที่เขากำลังตอบคำถามให้ฟังนั้นคือกัปตันอเมริกากับแมตต์เมอร์ด็อกนั่นเอง กัปตันนั้นต้องการจะรู้มากครับว่า X-23 นั้นคืออะไรกันแน่ เขาถามเธอซ้ำแล้วซ้ำอีก ในเมื่อเธอไม่ยอมตอบสักทีครับ เขาก็คุยกับแมตต์เมอร์ด็อกครับเนี่ยว่าเนี่ยเขาไปศึกษาประวัติของเธอมาแล้ว เขาติดตามเธอ ตั้งแต่เธอเริ่มเป็นนักฆ่า เธอนั้นฆ่าคนไปมากมาย แต่เอาเถอะ แต่ในตอนนี้เล่าต่อเถอะ หลังจากที่เธอบอกความจริงกับเมแกนแล้วเป็นไงต่อล่ะ เธอก็ได้เล่าเรื่องต่อเขาว่าเมแกนเนี่ยต้องการให้เธอบอกความจริงกับแม่ของเธอ ว่าเธอไม่ได้บ้าเรื่องทุกอย่างเป็นเรื่องจริง แต่เมื่อเธอไปบอกกับแม่ของเธอนะครับ X-23 ของเรานั้นแน่นอนไม่ยอมพูดอะไรอยู่แล้วฮะ เมแกนนั้นวิ่งหนีออกจากบ้านไปด้วยความเสียใจ จากนั้น X-23 ก็ได้ออกตามเมแกนไปครับผม แล้วก็ได้บอกสาเหตุว่าเนี่ยทำไมเธอถึงไม่บอก ฉันจะให้ใครรู้ไม่ได้ว่าฉันอยู่ที่นี่ ตอนนี้หรือว่าตอนไหน ฉันไม่เคยมาที่นี่ เธอต้องรู้เอาไว้ แต่ฉันอยากให้เธอรู้นะ ฉันไม่อยากให้เธอคิดว่าเธอเป็นบ้า ฉันเลยบอกความจริงกับเธอ จากนั้นเธอก็โชว์หลักฐานให้ดูครับ งอกกรงเล็บออกมาโชว์เลยฮะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยที่ฉันไม่บอกเธอก็รู้นะ เป็นเพราะความปลอดภัยของพวกเธอเองนั่นแหละจากนั้นทั้งสองคนก็ไปโรงเรียนด้วยกันครับ แต่เธอนั้นไม่ได้ถูกเลี้ยงดูอย่างมนุษย์ปกติไงครับ เธอนั้นไม่อาจอยู่ในโรงเรียนได้ฮะ เถียงครูเป็นชอๆเลยครับ แถมบอกวิธีฆ่าคงฆ่าคนไปอีก แน่นอนครับ โดนเรียกเข้าห้องปกครองสองครั้งในสี่ชั่วโมง เธอนั้นไปเถียงกับอาจารย์ใหญ่ต่ออีกครับ ซึ่งนั่นนะครับ เธอทั้งสองคนก็ได้หนีออกมาและขโมยรถของอาจารย์ใหญ่ไปด้วย X-23 กับเมแกนนั้นไปใช้ชีวิตกันอย่างสนุกสนาน เธอทั้งสองคนนั้นไปเที่ยวทุกที่เลยครับ พิพิธภัณฑ์ ไปดูหนัง ไปสวนสนุก ไปห้าง ไปคอนเสิร์ต ไปทุกอย่างครับ ใช้ชีวิตให้เต็มที่ราวกับที่เธอต้องการ จากนั้นนะครับ เธอทั้งสองคนก็กลับมานั่งคุยกันต่อฮะ เมแกนก็ถามว่าเนี่ย พวกมันบังคับให้เธอฆ่าแม่เธอเหรอ เธอก็ตอบครับว่าใช่ เมแกนก็งงครับ อ้าวทำยังไงล่ะ พวกเขาทำยังไง X-23 เลยอธิบายให้ฟังครับเนี่ย พวกเขาน่ะสร้างสารเคมีสารเคมีหนึ่ง ซึ่งเมื่อฉันได้กลิ่นมันน่ะ ฉันจะเกิดบ้าคลั่ง และเมื่อฉันรู้สึกตัวทุกๆคนก็ตายไปแล้ว แต่ในตอนนั้นเองนะครับ หารู้ไหมครับ พวกเขานั้นหาตัวเธอเจอแล้วครับ และพวกเขานั้นมีแผนอะไรกาจครับผม พวกเขานั้นจะใช้สารเคมีทริกเกอร์ทำให้เธอเกิดบ้าคลั่งและฆ่าเมแกนกับป้าของเธอ แผนการได้เริ่มต้นขึ้นครับ อเล็กซานเดอร์ แฟนหนุ่มของเดบบี้นั้นจริงๆแล้วเป็นสายลับขององค์กรนี้ครับผม และในตอนนี้นะครับเขาก็ได้เอาสารเนี้ยใส่ในชาแล้วเตรียมมาเอามาให้เมแกนกับเดบบี้กิน แต่ในตอนนั้นเองครับ เมแกนนั้นเปิดประตูออกมาชนพอดี ไม่นะไม่นะเมแกน X-23 อยู่ไหนเนี่ย เมแกนก็งงครับ คุณรู้ชื่อนี้ได้ไงล่ะ แต่ดูเหมือนว่าไม่มีเวลาให้ถามกันแล้วครับ ตอนนี้นะครับ X-23 ของเรานั้นได้บ้าคลั่งแล้วมายืนรออยู่ที่หน้าประตูแล้ว เหตุการณ์นั้นตัดกลับมาที่ฝั่งของกัปตันอเมริกาบ้างครับ เขาถามเธอย้ำอีกรอบ แล้วเธอฆ่าเมแกนกับเดบบี้ปะล่ะ และในตอนนั้นเองครับแมตต์เมอร์ด็อกก็ได้ขัดขึ้นมา แกก็ได้ยินที่เธอพูดแล้วนี่ เธอไม่ได้ตั้งใจ เธอน่ะควบคุมตัวเองไม่ได้ ฉันได้ยินแล้วแมตต์แต่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนความจริงที่เธอฆ่าคนไปมากมาย ฉันต้องการคำตอบอ้าวเล่าต่อสิแล้วไงต่อ เธอก็เล่าต่อครับผม ในตอนที่เธอนั้นถูกสารทริกเกอร์นั้น เธอบ้าและควบคุมตัวเองไม่ได้ เธอนั้นฆ่าอเล็กซานเดอร์เป็นศพแรก จากนั้นเมแกนก็รู้ตัวครับว่าเนี่ยบอกไปเธอก็ไม่ฟัง เมแกนรีบพาเดบบี้นั้นเข้าไปหลบในห้องน้ำ แต่ดูเหมือนว่าเพียงแค่ห้องน้ำนะครับไม่อาจหยุดเธอได้ฮะ เธอพังประตูเข้ามา ในจังหวะนาทีความเป็นความตาย เธอกลับได้สติขึ้นมาครับผม และในตอนนั้นเองดูเหมือนว่าเธอจะรับรู้ได้ครับว่ากิโมรานั้นกำลังมาที่นี่ ในตอนนั้นเองครับกัปตันอเมริกาก็ขัดไว้อีกรอบครับ เธอพูดชื่อนี้มาสองรอบนะกิโมราเนี่ยคือใครกันแน่ จากนั้นเธอก็เล่าให้ฟังครับว่ากิโมราเนี่ยคือคนที่คอยจัดการฉัน พวกนั้นนะสร้างเธอขึ้นมาเพื่อจัดการฉันโดยเฉพาะ มันถูกออกแบบมาเพื่อจัดการฉัน และในตอนนั้นเองครับหน่วยจู่โจมก็มาถึงที่บ้านและเข้าจัดการทันที แต่ดูเหมือนว่าพวกหน่วยจู่โจมธรรมดานั้นไม่อาจทำอะไร X-23 ได้เลย เธอจัดการพวกมันจนเกลี้ยง แต่เมื่อคิโมรานั้นมาถึง เธอนั้นถูกจัดการอย่างง่ายดายครับ หลังจากที่คิโมรานั้นจัดการลอร่าของเราได้ครับ เธอนั้นก็ล่ามเธอกับลอร่าไว้ด้วยกัน เธอใส่กุญแจมือไว้คนละข้างครับผม จากนั้นนะครับเธอพยายามจะฆ่าเมแกนต่อหน้าลอร่าให้เธอดู ในที่สุดนะครับกิมอร่านั้นก็บีบบังคับครับผมจะให้เธอฆ่าเมแกนเองเลยหรือเธอจะเป็นคนฆ่าเมแกนเองล่ะในตอนนั้นนะครับแมตต์เมอร์ด็อกก็ได้ถามขึ้นมาอ้าวเธอก็ฆ่าเมแกนสิเธอก็บอกว่าไม่ฉันตัดแขนตัวเองออกหลังจากนั้นเขาก็นำกุญแจมือไปแขวนไว้กับไอ้ท่อน้ำท่อหนึ่งทำให้กิมอร่านั้นหนีออกมาไม่ได้จากนั้นเธอก็ให้เมแกนกับเดบบี้นั้นหนีออกมาก่อนจากนั้นอาคารทั้งหลังนั้นก็ระเบิดขึ้นครับหลังจากที่พวกเธอนั้นหนีมาไกลพอจนถึงจุดปลอดภัยนะฮะเดบบี้นั้นมีบางอย่างที่ต้องบอกกับลอร่าให้เธอรู้ลอร่าเธอน่ะทำให้แม่ของเธอมีความสุขมากเลยนะก่อนหน้านั้นน่ะแม่ของเธอไม่มีความสุขเลยเธอไม่รักแม้แต่แม่ของตัวเองไม่รักแม้แต่ฉันแต่เมื่อเธอเข้ามาทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปในตอนนี้เธอยังช่วยฉันและเมแกนไว้อีกด้วยเธอน่ะช่วยพวกเราทุกคนไว้เลยนะฉันขอบคุณเธอมากแต่หลังจากนั้นนะครับลอร่าก็รู้ครับว่าลอร่านั้นไปกับเธอทั้งสองคนนี้ไม่ได้เธอน่ะมีแต่นำอันตรายมาให้พวกเขาเธอตัดสินใจหนีออกมาครับผมเดบบี้นั้นเข้าใจฮะแต่เมแกนนั้นไม่เข้าใจเลยในตอนนี้เธอกลับมาอยู่คนเดียวแล้วครับและเป้าหมายต่อไปของเธอนั้นคือไปหาสิ่งที่สร้างทุกอย่างสร้างเรื่องนี้ทั้งหมดขึ้นมาสิ่งที่สร้างเธอขึ้นมาและที่แห่งนั้นก็คือโรงเรียนผู้มีพรสวรรค์ของชาวเซเวียนั่นเองโรงเรียนของเหล่า mutant ในตอนแรกฉันยังหาเขาไม่เจอหรอกมันมี mutant มากเกินไปแต่ในตอนที่ฉันหาเขาเจอนั้นเขาก็ไม่ได้อยู่คนเดียวอีกในโรงเรียนเนี้ยมีพวกพลังจิตถึงเก้าคนฉันไม่อาจเข้าใกล้ได้ในเวลาปกติฉันต้องรอจังหวะให้พวกมันไขว้เขวหรือไปโฟกัสกับสิ่งอื่นก่อนฉันถึงจะหาโอกาสเข้าไปใกล้ได้แต่มันก็ไม่เคยสำเร็จสักทีแต่ในตอนนี้ดูเหมือนสายลมจะเปลี่ยนทิศแล้วครับเขาคนนั้นได้ตัดสินใจออกจากโรงเรียนและเธอก็ตามเขามาในตอนที่เธอติดตามเขาไปนั้นดูเหมือนว่าวูล์ฟเวอรีนนั้นจะรับรู้ตัวได้แล้วครับว่าเธอนั้นติดตามเขามาอยู่ออกมาเถอะซึ่งเธอก็สนองให้ครับเธอออกมาแล้วจู่โจมวูล์ฟเวอรีนทันทีวูล์ฟเวอรีนนั้นพยายามเกลี้ยกล่อมไม่ต้องสู้กันหรอกฟังกันดีๆก็ได้แต่เธอนั้นไม่ยอมครับโจมตีวูล์ฟเวอรีนอย่างเต็มๆโอเคเธอจะไม่ยอมฟังจริงๆใช่ไหมฉันจะทำให้เธอต้องฟังเองหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้เข้าต่อสู้กันครับผมและดูเหมือนว่าชัยชนะนั้นจะอยู่ข้างเดียวกับ X-23 ครับผม X-23 นั้นจัดการวูล์ฟเวอรีนได้อย่างไม่ยากในตอนที่ X-23 นั้นกำลังจะจัดการโลแกนครับนี่ก็เพื่อนเราทั้งสองคนนะโลแกนก็ตอบกลับมาครับทำไมล่ะเธอก็บอกกลับไปครับพวกเราน่ะมันอาวุธพวกเราต้องถูกหยุดยั้งพวกเราต้องถูกทำลายวูล์ฟเวอรีนของเราก็ตอบกลับไปครับถ้าเธออยากฆ่าฉันน่ะเธอทำเลยแต่เธอน่ะอย่าฆ่าตัวเองเลยฉันจะไม่ปล่อยให้เธอทำลายตัวเองหรอกไม่ไม่โลแกนพวกเราทั้งสองคนน่ะสมควรตายไม่หรอกบางทีฉันจะสมควรตายนะแต่เธอไม่เธอไม่ได้เลือกชีวิตอย่างนี้เธอถูกพวกมันสร้างขึ้นมาเธอไม่อาจทำอะไรที่จะหยุดยั้งมันได้นี่ไม่ใช่ความผิดของเธอหรอกนะแม่ของเธอน่ะส่งจดหมายมาให้ฉันแล้วฉันรู้เรื่องราวของเธอนี่ไม่ใช่ความผิดของเธอทั้งหมดเนี้ยไม่ใช่ความผิดของเธอฉันเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้จากนั้นดูเหมือนว่าทั้งสองคนนั้นจะสงบสติอารมณ์ได้ครับเขานั่งคุยกันดีๆฮะโลแกนของเรานั้นก็หยิบจดหมายมาให้เธอดูแล้วก็บอกว่าเนี่ยแม่ของเธอต้องการให้เธอมีชีวิตอย่างปกติวูล์ฟเวอรีนก็บอกต่อครับว่าเนี่ยทุกอย่างมันคงไม่ง่ายหรอกนะแต่ฉันอยากให้เธอมาอยู่ที่โรงเรียนของชาวเซเวียซึ่งเธอก็บอกว่าเนี่ยยังไงพวกเขาก็ต้องมาตามหาฉันอยู่ดีวูล์ฟเวอรีนบอกไม่เป็นไรที่ชาวเซเวียพวกเขาจัดการให้เองแต่ในตอนนั้นเองครับเขาทั้งสองคนก็ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ดังขึ้นไม่พวกมันเจอฉันแล้วพวกมันมาตามหาฉันแต่วูล์ฟเวอรีนกลับบอกครับนี่ไม่ใช่คนที่มาตามล่าเธอหรอกพวกเขาทั้งสองคนที่มาเป็นคนดี คนที่มาจะเป็นใครไม่ได้ครับผมกัปตันอเมริกานั่นเอง จากนั้นนะครับกัปตันก็จับตัวเธอไปฮะแล้วก็โทรบอกเนี่ยแมตต์เมอร์ด็อกมาช่วยเป็นทนายให้เธอหน่อยสิ จากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดเข้าสู่ปัจจุบันที่กัปตันอเมริกากับแมตต์เมอร์ด็อกกำลังเถียงกันอยู่ครับผม เนี่ยเธอควรจะได้โอกาสที่ดีที่สุด แกเอาโอกาสของเธอไปสตีฟ สตีฟของเราก็ไม่ยอมนะครับ แกไม่เห็นหรือไง ยังไงเธอก็ฆ่าคนไปเป็นร้อยคนอยู่ดี แมตต์เมอร์ด็อกของเราก็สวนกลับไปครับ แกไม่ได้อ่านจดหมายหรือไงทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่ความผิดของเธอเลย แม่ของเธอก็ยอมรับผิดทุกอย่างแล้ว นี่ไม่ใช่ความผิดของเด็กคนนี้ เด็กคนนี้บริสุทธิ์ แต่ดูเหมือนว่าสตีฟจะไม่สนใจครับ นั่นก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรอยู่ดี สตีฟนั้นพาตัวลอร่าไปแล้วครับผม แต่ในตอนที่กำลังขับรถไปส่งกันอยู่นั้น สตีฟก็เกิดเปลี่ยนใจครับ ฉันขอโทษในสิ่งที่ทำกับเธอนะ แมทพูดถูก แต่ฉันก็ยังไม่แน่ใจอยู่ดีว่าเธอจะมีชีวิตปกติได้ไหม แต่เธอน่ะควรได้รับโอกาสที่ดีที่สุด แมทรู้ว่าเธอต้องทำยังไงต่อ กลับไปหาเขาซะ กลับไปหาโลแกน เขาน่ะรู้ดีที่สุดแล้วว่าควรทำยังไงดีกับเธอต่อ จากนั้นกัปตันก็ปล่อยเธอไปครับ และในตอนสุดท้ายของเรื่องราวนี้นะครับ เธอก็ได้ขึ้นรถบัสเตรียมที่จะเดินทางต่อไป ในตอนนั้นเองครับ เธอก็ได้หยิบจดหมายของแม่เธอขึ้นมาอ่าน และในตอนที่เธอนั้นอ่านคำสั่งเสียของแม่เธอครับ น้ำตาของเธอก็ไหลพรากออกมา และนี่นะครับก็เป็นจุดจบของเรื่องราว X-23 Target X นั่นเองครับผม หากท่านผู้ชมนั้นชื่นชอบนะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กันได้ อยากได้เรื่องราวไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ โอ้โห เรื่องราวนี้กินใจสุดๆครับผม และหากท่านผู้ชมนั้นติดใจนะครับ สามารถกด subscribe เพื่อดูตอนอื่นๆของรายการเราได้นะครับ วันนี้กับผมคงต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ